สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ Srirachacamp นะครับวันนี้ผมจะนำอะไหล่ของไฟแช็กนะครับมานำเสนอคุณลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นอะไหล่ของไฟแช็ค zippo นะครับนี่เป็นอะไหล่ของไฟแช็ค zippo ไฟแช็ค zippo ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่อย่างที่ผมได้นำเสนอไปคลิปที่แล้วนะจะมีหลายรูปแบบหลายลวดลายเลยแล้วก็หลายราคานะครับ นี่นะครับจะมีประมาณนี้ วันนี้ก็จะมีอะไหล่นะครับมานำเสนอนะครับผมเผื่อคุณลูกค้าได้ มีตัวไฟแช็ค zippo แล้วนะครับแล้วกรณีที่เราใช้ไปนานๆถ่านไฟแช็กของเขานะครับอาจจะหมด หรือว่าน้ำมันไฟแช็กอาจจะหมดหรือจะเป็น เชือกนะครับตัวเชือกไส้กลางของเขาครับไส้ในของไฟแช็กนะครับ อาจจะผุอาจจะขาดอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับเดี๋ยวมาดูตัวแรกเลยนี่นะครับตัวแรกจะเป็นถ่านของไฟแช็กนะครับนี่ เป็นถ่านของไฟแช็ค zippo นะครับผมจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลย ราคา60 บาทนะครับแพ็คละ60 บาทนะครับนี่จะมีรายละเอียด การใส่นะครับบอกหมดทุกอย่างนะครับการใส่หรือว่าการถอดอะไรยังไงนะครับถอดตรงไหนนะครับเขาจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยมีทั้งหมด6ขั้นตอนนะครับผม นี่นำไปก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างเปลี่ยนให้นะนี่เราเปลี่ยนได้เองเลย ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่เขามีรายละเอียดบอกให้หมดเลยตัวนี้นะครับ จะบรรจุนี่นะครับบรรจุตัวถ่านของเขานะครับทั้งหมด6เม็ดนะครับหรือ6ก้อนนะครับนี่ตัวถ่านจะเป็นเหมือน เป็นสีทองๆนะครับข้างในนะนี่เป็นตัวถ่านของไฟแช็ค zippo โดยตรงเลย วิธีเอาออกนะครับนี่ผมก็ไม่ได้แกะออกมาให้คุณลูกค้าดูนะครับเขาซีลเอาไว้นะ เดี๋ยวเขาจะมีช่องของเขาอยู่นะครับเอาถ่านออกมา เนี่ย1แพ็ค ต่อ6เม็ดนะครับ6เม็ดต่อ1แพ็คนะครับ นี่ถ่านไฟแช็คขนาดนะครับประมาณ4มิลนี่รายละเอียดบอกเลย4มิลนะครับ ขนาดความใหญ่ของเขาของไฟแช็คนะครับ1แพ็คต่อ6เม็ดนะครับผมนี่แพ็คละ60 บาท มีบริการจัดส่งครับไม่ว่าจะเป็นโอนหรือปลายทางนะครับแล้วก็มีคู่มือ การ บอกการเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับหมุนตัวไหนออกนะครับบอกหมดเลยนะครับนำไปก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยไม่ต้องไปเสียเงินให้ ร้านเปลี่ยนให้นะครับตัวต่อไปนะครับนี่คู่กันเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นเชือกของเขานะนี่จะเป็นเชือกของไฟแช็ค zippo นะครับที่จะอยู่ ใจกลางเปลวไฟเลยนะครับเป็นตัวจุดไฟเลยจุดไฟไฟติดก็จะติดอยู่ที่เชือกเลยนะครับในกรณีที่เรา นำไปใช้นานๆนะครับอาจเชือกอาจจะผุอาจจะชำรุดหรือว่าใช้งานไม่ได้นะครับแล้วก็มีเชือกขายเช่นเดียวกันนะครับผมนี่60 บาทเช่นเดียวกัน ราคาเท่ากันเลยมีบริการจัดส่งให้นะครับ จะได้1เส้นนะครับ เชือกนะครับความใหญ่ของเชือกก็จะอยู่ประมาณ3มิลนะครับประมาณนี้นะ ประมาณ3มิล นี่ความใหญ่ของเชือกนะครับ ก็ความยาวของเชือกก็จะอยู่ประมาณ1 เมตรนะครับนี่เขาจะมีเขียนบอกเลย ประมาณ1 เมตรนะครับตัวเชือกของเขานะ ที่ม้วนอยู่ข้างในนี่นะครับ60 บาทเช่นเดียวกัน นี่ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ไฟแช็ก ขออภัยนะครับเป็นน้ำมันของไฟแช็กนะครับนี่ เป็นน้ำมันของไฟแช็ก zippo เลยนี่เลยนะครับ นี่คือจุของเขานะครับ125นะครับ ก็กล่องละ200 บาทนะครับนี่ มีบริการจัดส่งให้เช่นเดียวกันนะครับผม บรรจุ125 มิลลิลิตรนะครับ นี่นะครับ มีบอกหมดเลยนะครับว่าใช้สำหรับอะไรนะครับ เป็นน้ำมันของไฟแช็ก zippo โดยตรงเลย หรือว่านำ ใส่ไฟแช็กทั่วไปก็ได้นะครับผมสำหรับตัวน้ำมันของไฟแช็ก zippo ตัวนี้นะครับเนี่ยสามารถใช้ไฟแช็กทั่วไปก็ได้ แล้วก็วิธีใช้ครับแล้วก็แค่เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่งัดตัวนี้ขึ้นมาเลย งัดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเทลงไปช้าๆนะครับผมเดี๋ยวจะหกได้นะครับ เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ปิดลง ปิดลงกลับคืน นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับอะไหล่ของไฟแช็ก zippo นะครับผมก็จะมี3อย่างนะครับจะมี ตัวถ่าน ถ่านน้ำมันแล้วก็ตัวเชือกนะครับก็จะมีประมาณนี้บอกรายละเอียดหมดทุกอย่างเลย ตัวเชือกเช่นเดียวกันนะครับ นี่หรือว่าจะเป็นตัวถ่านนะครับ บอกรายละเอียดหมดเลยแต่ ตัวเชือกนี้รายละเอียดก็จะเยอะหน่อยนะครับมีทั้งหมด10ขั้นตอนนะครับการเปลี่ยนนะครับนี่ นำไปก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลย นะครับมีทั้งหมด10ขั้นตอนอันนี้ก็มีแค่6ขั้นตอนนะครับเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนง่ายๆนะครับ ส่วนตัวเชือกก็เปลี่ยนง่ายเหมือนกันครับแต่เขาจะถอดยุ่งยากนิดนึงนะครับนี่ก็จะมีบอกหมดทุกอย่างเลย นำไปก็สามารถเปลี่ยนเองได้เลยสำหรับนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอตัวอะไหล่ของไฟแช็ก zippo ไว้เพียงเท่านี้นะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเรานะครับสามารถทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับทาง Srirachacamp นะครับผมหรือว่าจะ แวะเข้ามาชมที่ร้านเลยก็ได้นะครับ จะเป็นสาขาเซวันโคราชหรือว่าจะเป็นเซ็นทรัล Srirachacamp หรือ สาขาถนน9กิโลนะครับสามารถแวะเข้าไปชมได้นะครับผม ที่ร้านเรามีอุปกรณ์มากมายเลยเกี่ยวกับแคมปิ้งหรือว่าจะเป็นชุดไฟแช็ก zippo อย่างนี้นะครับผม หรือว่าจะเป็นอะไหล่ของเขานะครับจะเป็นพวกหม้อพวกหลอดไฟ เกี่ยวกับอุปกรณ์เต็นท์นะครับสมอ เราก็มีแทบทุกชนิดเลยนะครับสามารถแวะเข้ามาชมได้นะครับสำหรับนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ